บัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่มาทำข่าวในวันนี้ แล้วก็พี่น้องประชาชนที่ร่วมรับฟังอยู่ทางบ้านนะครับ ก็ผมขอมาพูดถึงความล่าช้าครับในการทำแผน mitigation หรือว่าในการลดก๊าซเรือนกระจกในการบรรลุเป้าหมาย Net Zero ของประเทศไทยครับ ถ้าเรายังจำความกันได้นะครับ สาม ปีที่แล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในการประชุม คอป ยี่สิบหก ครับ ประเทศไทยนะครับประกาศต่อประชาคมโลกใน สาม ประเด็นใหญ่ๆครับ ว่าในปี สองพันสามสิบ ประเทศไทยจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเรียกว่า เอ็น ดี ซี สองพันห้าสิบ ประเทศไทยจะเป็นกลางทางคาร์บอน สองพันหกสิบห้า ประเทศไทยจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ หรือว่าที่เรียกกันว่า Net Zero ครับ แต่ว่าผ่านมา สาม ปีแล้วนะครับ หลังจาก คอป ยี่สิบหก มานั้นจนมาถึงวันนี้ คอป ยี่สิบเก้า และเป็นเวลา หนึ่ง ปี สอง เดือนนะครับ ภายใต้รัฐบาลการนำของพรรคเพื่อไทยนะครับ ยังไม่เห็นความคืบหน้าใดๆในการที่จะขับเคลื่อนให้ประเทศไทยสามารถบรรลุตามที่ได้ประกาศต่อประชาคมโลกไว้ครับ ผมขอเริ่มต้น จาก ร่างกฎหมายนี้ครับ ก็คือ เรื่องของการ เดินหน้าพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change นะครับ ก็ยังไม่มีความคืบหน้าครับ ทั้งที่จริงแล้วเป็นกฎหมายสำคัญที่จะช่วยในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และก็บรรลุเป้าหมาย Net Zero ของประเทศไทยได้ครับ เพราะเราย่อมรู้กันดีครับว่าการถ้าไม่มีกฎหมายบังคับ ก็จะไม่เกิดสภาพบังคับที่ทำให้ทุกภาคส่วนนั้นลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงมาได้อย่างแท้จริง และก็ขาดกลไกกองทุนที่จะมาสนับสนุนเพื่อให้เกิดการปรับตัวสู่ความยั่งยืนได้ครับ สถานะล่าสุดตอนนี้ก็คือกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับ มีการรับฟังความคิดเห็นไว้เมื่อตอนช่วงต้นปีที่ผ่านมา แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีมติครม.ใดๆที่จะมีการส่งเข้ามายังสภาผู้แทนราษฎร ในส่วนนี้ครับก็ต้องขอย้ำอีกทีนึงครับว่าในส่วนของเราพรรค ประชาชนหรือพรรคก้าวไกลในณขณะนั้นนะครับ ได้ยื่นเข้าสู่สภาตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว แต่ก็ด้วยความที่เป็นร่างการเงินก็กำลังอยู่ในบนโต๊ะของนายกรัฐมนตรีในการรอลงนามตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องขอย้ำนิดนึงว่าในร่างของพรรคก้าวไกลนั้น เราก็ยังเชื่อว่ามีมีการกลไกในการคุ้มครองสิทธิชุมชน และกลไกในการป้องกันการฟอกเขียวที่รัดกุมกว่านะครับ เรื่องนี้ร่างกฎหมายนี้มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในเวลาไม่เกินอีกหนึ่งปีสองเดือนนะครับ สหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู เนี่ยก็จะเริ่มบังคับใช้ ซี แบม ในบางสินค้า แล้วก็จะทยอยบังคับใช้จนถึงปี สองพันสามสิบสี่ ถ้าประเทศไทยยังไม่ผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้ออกมา ก็เท่ากับว่าสินค้าไทยที่อยู่ใน เข้าข่ายนะครับ ก็ต้องไปเสียภาษีคาร์บอนนะครับที่สภาพสหภาพยุโรปแทนที่จะมาเสียให้กับประเทศไทย ต่อไปครับก็จะขอทยอยเล่าไปในแต่ละ sector หรือภาคอุตสาหภาคต่างๆนะครับในที่มีส่วนร่วมในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทยครับ ซึ่งจากข้อมูลของหน่วยงานราชการนะครับประเทศไทยมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบสองล้านตันคาร์บอน equivalent นะครับเท่าเท่าเทียมกันในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับซึ่งแน่นอนครับก็จะขอไล่ทีละ sector ว่ายังขาดความคืบหน้าหรืออย่างไรบ้างนะครับ ขอเริ่มจากพลังงานแน่นอนครับพลังงานถ้าส่วนที่ใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องของไฟฟ้า นะครับ มีสัดส่วนการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเราดูความคืบหน้าล่าสุดของรัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยนั้นก็มีข้อห่วงกังวลอย่างยิ่งนะครับในร่างแผนพัฒนาพลังงานแห่งชาติหรือว่า พี ดี พี ที่มีการรับฟังความเห็นไปเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่ครับก็พบว่าไม่สอดคล้องกับเป้าหมาย Net Zero ของประเทศไทยนะครับหรือว่าไม่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ระยะยาวในการพัฒนาแบบปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำของประเทศนะครับเพราะร่าง พี ดี พี สองพันยี่สิบสี่ ที่รับฟังความเห็นไปนั้นกำหนดสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนนะครับหรือว่า renewable energy นะครับไว้เพียงแค่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีสุดท้ายของแผน พี ดี พี ก็คือปี สองพันสามสิบเจ็ด แต่ว่ายุทธศาสตร์ระยะยาวของประเทศไทยนะครับกำหนดไว้ว่าประเทศไทยจำเป็นต้องมีพลังงานหมุนเวียนถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันสี่สิบ นะครับซึ่งแน่นอนก็จะเห็นกันว่าร่างแผนพัฒนาพลังงานแห่งชาติของไทยนั้น ยังไม่สอดคล้องกับเป้าหมายในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ที่สัดส่วนไม่สอดคล้องนั้นเหตุผลเพราะว่าในร่างแผน พี ดี พี นั้นจะยังมีการสร้างโรงไฟฟ้าฟอสซิลเพิ่มหรือเพิ่มโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติอีกถึง แปด โรง หกพันสามร้อย เมกะวัตต์ และแน่นอนก็จะนำไปสู่การสร้าง แอล เอ็น จี Terminal ที่ สาม เพิ่มขึ้นอย่างไม่จำเป็นครับนี่เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ตามที่สัญญาไว้กับประชาคมโลกครับ แต่แน่นอนครับถ้าเราพูดถึงว่าเราสนับสนุนการเพิ่มขึ้นของพลังงานหมุนเวียนแต่ที่เราคัดค้านก็คือกระบวนการที่จะแอบอ้างพลังงานหมุนเวียนนี้มาใช้เป็นการฟอกเขียวแล้วก็เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนพลังงานอย่างที่ในของกระบวนการรับซื้อ ไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ที่ผู้นำฝ่ายค้านหรือหัวหน้าพรรคของเราสสณัฐพงษ์ลือปัญญวุฒิได้มีการเปิดประเด็นไปในการการถามกระทู้สดเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพราะในการรับซื้อไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ครั้งนั้นก็มีข้อพิรุธอยู่ สี่ ประเด็นนะครับตั้งแต่ว่าไม่มีการเปิดประมูลไม่มีการแข่งขันนะครับเป็นราคาดีสำหรับนายทุนแต่ว่าเป็นราคาค่าไฟที่จะแพงขึ้นสำหรับประชาชนตลอดอายุสัญญา ยี่สิบห้า ปี และนอกจากไม่มีการเปิดประมูลแล้วก็ไม่มีหลักเกณฑ์การคำนวณว่าคัดเลือกว่าใครจะได้เป็นผู้ชนะในการประกาศล่วงหน้าว่าหลักเกณฑ์คำนวณจากอะไรบ้างนะครับข้อสามก็คือมีการล็อกโควต้าไว้ด้วยนะครับจาก สามพันหกร้อย มี สองพันหนึ่งร้อย เมกะวัตต์ที่ล็อกโควต้าไว้สำหรับผู้ประกอบการที่ยื่นในปี หกห้า แล้วก็ข้อสี่ครับ ในการรับซื้อนี้ก็ไม่สอดคล้องกับที่เอกชนต้องการที่เอกชน อยากสนับสนุนในการเดินหน้าเปิดเสรีพลังงานหมุนเวียนหรือ Direct พี พี เอ ที่เป็นนโยบายรัฐบาลก็ได้เดิมเนินไปเรียบร้อยแล้วมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องขอยืนยันว่าเราสนับสนุนการเปิดตลาดเสรีพลังงานหมุนเวียนแต่เราไม่สนับสนุนการแอบอ้างพลังงานหมุนเวียนมาเพื่อเอื้อประโยชน์กลุ่มทุนใดกลุ่มทุนหนึ่งนะครับ ถัดมาครับถ้าไปดูทาง sector ในเรื่องของการใช้พลังงานในเรื่องของการขนส่งนะครับ ซึ่งเป็นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยที่ผ่านมานะครับสิ่งที่มีการทำต่อแน่นอนครับก็คือเรื่องของ อี วี สามสิบ แอท สามสิบ จากรัฐบาลชุดที่แล้วนะครับที่มีการสานต่ออย่างชัดเจนในรัฐบาลชุดนี้นะครับแล้วก็ที่เห็นใหม่ก็จะเป็นรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทในบางสายนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของขนส่งสาธารณะแต่ที่ยังไม่เห็นนะครับก็คือเรื่องของการมาตรการหรือนโยบายใดๆที่จะสนับสนุนให้เกิดขนส่งบริการสาธารณะทั่วประเทศนะครับเพราะแน่นอนมันก็คือการลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลและก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้นะครับ ต่อมาครับก็ขอพูดถึงภาคอุตสาหกรรมและภาคเกษตรพร้อมๆกันนะครับเพราะภาคอุตสาหกรรมถ้ารวมการใช้พลังงานในเรื่องของเชื้อเพลิงแล้วก็จะเป็นสัดส่วนถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และภาคเกษตรก็เป็นสัดส่วนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังพบว่ามันยังไม่มีมาตรการที่เป็นรูปธรรมนะครับจากรัฐบาลชุดนี้ที่จะปรับเปลี่ยนนะครับสนับสนุนทั้งภาคอุตสาหกรรมและภาคเกษตรในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและสู่ความยั่งยืนได้นะครับซึ่งแน่นอนครับสิ่งที่ทั้งภาคอุตสาหกรรมและภาคเกษตรเขาต้องการนะครับก็จะมีตั้งแต่สินเชื่อพิเศษเพื่อสนับสนุนลงทุนในการปรับเปลี่ยนหรือแม้กระทั่งเป็นเงินอุดหนุนเป็นคูปองเพื่อทดลองใช้บริการในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้นะครับอยากจะยกตัวอย่างเป็นบางตัวอย่างให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ภาคอุตสาหกรรมเขาต้องการก็คือสินเชื่อเพื่อมาลงทุนในการปรับเปลี่ยนในการใช้ไฟฟ้าแทนการใช้เชื้อเพลิงเป็นความร้อนในความร้อนต่ำในบางอุตสาหกรรมนะครับหรือว่าเทคโนโลยีอย่างที่เรียกได้ว่า heat pump นะครับหรือถ้าเป็นภาคเกษตรแน่นอนครับก็ต้องการ เงินสนับสนุนในการปรับเปลี่ยนในการใช้เครื่องจักรเบานะครับในการอัดฟางอัดใบไม้ต่างๆเพื่อลดการเผาไร่ใน พืชไร่ในเกษตรแล้วก็ลดการป้องกันฝุ่นไปในคราวเดียวกันได้นะครับ หรือแม้กระทั่งมาตรการสนับสนุนบริษัทจัดการพลังงานหรือ เอสโก นะครับสำหรับหน่วยงานรัฐและก็เอกชนนะครับซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่านี่เป็นหนึ่งในโครงการ flagship ตามแผน เอ ดี ซี ของประเทศไทยนะครับก็ยังมีมาตรการรูปธรรมที่ออกต่อเนื่องตามมานะครับดังนั้นจริงๆแล้วเป็นโอกาสนะครับสำหรับประเทศไทยที่ถ้าทำให้ค่าบริการ เอสโก พ่วงกับบิลค่าไฟได้เนี่ยก็จะเกิดโอกาสธุรกิจใหม่ๆที่สามารถมาเพิ่มประสิทธิภาพให้กับภาคเอกชนได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนเอง หรือแม้กระทั่งการมาตรการสนับสนุนสินค้าอุตสาหกรรมแล้วก็เกษตรที่ปล่อยคาร์บอนต่ำนะครับอย่างเช่นปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกนะครับที่ใช้วัสดุทดแทนเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้แต่คุณภาพเท่าเดิมก็ยังมีมาตรการรูปธรรมใดๆที่จะกำหนดให้เป็น วัสดุในการก่อสร้างอาคารภาครัฐหรืออาคารขนาดใหญ่นะครับหรือแม้กระทั่ง ข้าวคาร์บอนต่ำนะครับจากการปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้งนะครับอันนี้เป็นหนึ่งใน flagship project ของตามแผน เอ ดี ซี ของประเทศไทยด้วยนะครับมี sandbox ในบางจังหวัดแต่ยังไม่มีการขยายผลให้เกิดการ ใช้ในการวงกว้างนะครับเพราะต้องมีการลงทุนในการระบบจัดการน้ำและในขณะเดียวกันก็ต้องมีการสร้างตลาดเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวคาร์บอนต่ำแบบนี้ด้วยนะครับ ต่อมาครับก็จะขอไปที่ภาคของเสียนะครับหรือว่าเรื่องของ waste นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสัดส่วนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็พบว่าประเทศไทยนะครับก็ยังมีบ่อฝังกลบหรือว่าการเทกองเนี่ยที่ไม่ได้คุณภาพหรือไม่ถูกต้องเนี่ยครับถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นส่วนสำคัญที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือก๊าซมีเทนออกมานะครับเช่นเดียวกันยังไม่มีการขับเคลื่อนใดๆของจากรัฐบาลนะครับในการทำผลักดันร่างพรบการบริหารจัดการขยะนะครับที่จะทำให้เกิดการมีส่วนร่วมรับผิดชอบของผู้ผลิตในการเพิ่มอัตราการรีไซเคิลแล้วก็ในการทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนได้นะครับ ภาคถัดมานะครับก็จะพูดถึงภาคป่าไม้นะครับหรือว่าจริงๆแล้วเป็นภาคส่วนที่สำคัญที่ทำให้เกิดการดูดซับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาได้นะครับซึ่งปัจจุบันสัดส่วนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังไม่มีมาตรการใดๆจากรัฐบาลชุดนี้ในการที่จะสนับสนุนให้มีการเพิ่มพื้นที่ป่าไม้หรือว่าในการเพิ่มพื้นที่การปลูกไม้ยืนต้นในการช่วยการดูดซับก๊าซเรือนกระจกไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การพิสูจน์สิทธิที่ดินนะครับที่ยังคายังค้างคาอยู่ ยี่สิบสอง ล้านไร่นะครับเพราะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เกษตรกรสามารถเปลี่ยนจากปลูกจากปลูกพืชไร่มาเป็นผู้ยืนต้นได้นะครับถ้ามีการสิทธิในที่ดินทำกินตรงนี้ หรือแม้กระทั่งธนาคารต้นไม้นะครับที่จะสนับสนุนให้เกษตรกรมาปลูกพืชไร่ในการปลูกพืชไม้ยืนต้นและร่วมกันรักษาในช่วงเริ่มต้นได้นะครับและในขณะเดียวกันก็มองเป็นโอกาสในการปรับโครงสร้างหนี้เกษตรกรได้ด้วย หรือแม้กระทั่งมาตรการ Negative Land Tax นะครับที่ปลดล็อกให้ท้องถิ่นสามารถคืนภาษีที่ดินเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวหรือการจูงใจให้เกิดการปลูกต้นไม้ในพื้นที่เมืองได้นะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องพื้นฐานนะครับอย่างจัดสรรงบประมาณเพื่อป้องกันไฟป่านะครับเพราะที่ผ่านมามีการคำของบประมาณในการป้องกันไฟป่าถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทแต่รัฐบาลจัดสรรเพียงแค่หนึ่งร้อยล้านบาทในแต่ละปีเท่านั้นนะครับทำให้ก็ยังเกิดปัญหาเรื่องฝุ่นควันตามมาซ้ำเติมกับเรื่องที่เราจะไม่สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้นะครับ ต่อมาครับผมอยากจะมาสรุปในภาพรวมแบบที่ทั้งสสนี้แล้วก็ทางผมได้เกริ่นไปนะครับว่าในเรื่องของสภาวะโลกรวนหรือ climate change นี้ถ้าเรามองว่ามันคือการสิ่งแวดล้อมแต่ในขณะเดียวกันมันคือโอกาสของประเทศไทยในมุมทางเศรษฐกิจไม่แตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโอกาส ทางเศรษฐกิจใหม่ๆนะครับจากอุตสาหกรรมที่จะเกิดขึ้นจากการเปิดเสรีพลังงานหมุนเวียน อุตสาหกรรมที่จะเกิดขึ้นจากการที่สินค้าอุตสาหกรรมแล้วก็เกษตรนั้นปล่อยคาร์บอนต่ำลงมา เพื่อให้มีจุดขายแล้วก็จุดแข็งในตลาดโลกได้นะครับ หรือธุรกิจใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นจากการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน แล้วก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และซึ่งแน่นอนมันหมายถึงการลดต้นทุนของเศรษฐกิจไทยได้ด้วยนะครับ หรือมองเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยนะครับ จากการที่ทำให้ประเทศไทยมีค่าไฟที่ถูกและสะอาด เพื่อดึงดูดการลงทุนใหม่ๆจากทั้งโลก และให้มองว่าเป็นจะทำให้สินค้าไทยไม่ถูกกีดกันในตลาดโลกในอนาคตได้นะครับ ดังนั้นสุดท้ายครับสิ่งที่อยากฝากพี่น้องประชาชนช่วยกันติดตามนะครับ ท่าทีของรัฐบาลไทยในการประชุม COP ยี่สิบเก้า ครั้งนี้นะครับ เพราะพวกเราเชื่อว่าสิ่งที่จำเป็นที่อยากให้เห็นนะครับ คือการเร่งทำตามแผนปฏิบัติการด้านการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทยหรือว่า เอ็น ดี ซี นะครับ ซึ่งข่าวดีก็คือท่าทีของไทยที่ตามนี้ตามที่มีการแถลงข่าวไว้เมื่อวันก่อนของรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์นะครับ ว่าเราจะเพิ่ม เอ็น ดี ซี เป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่การเริ่มทำครับ ไม่ใช่การกำหนดเป้าหมายในตามแผนเท่านั้นนะครับ ประเด็นที่สองเช่นเดียวกันครับ ก็คือการเร่งออกพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ ซึ่งแน่นอนกว่าจะเสนอเข้าสู่สภาและกว่าจะบังคับใช้ และเพื่อให้รองรับการทำ ซี แบม นั้น ก็ต้องขอกำหนดเงื่อนไขเวลานะครับ ที่อยากเห็นรัฐบาลมีคอมมิตยืนยันที่ชัดเจนว่าจะเร่งผลักดันให้กฎหมายฉบับนี้ออกมาบังคับใช้ได้ภายในครึ่งปีแรกของปีหน้า และสิ่งที่ไม่มีในท่าทีของรัฐบาลไทยที่ผ่านมา แต่ว่าอยากให้ชวนพี่น้องติดตาม อยากให้รัฐบาลปรับปรุงแก้ไขนะครับ ก็คือการทบทวนร่างแผน พี ดี พี แผนพัฒนาพลังงานแห่งชาติ ที่ไม่ควรจะต้องมีการสร้างโรงไฟฟ้าฟอสซิลเพิ่ม เพราะจะทำให้ประเทศไทยไม่สามารถบรรลุเป้าหมายในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้นะครับ และเร่งออกมาตรการสนับสนุนภาคอุตสาหกรรมและเกษตร เพื่อทยอยในการปรับเปลี่ยนให้สู่การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และสู่ความยั่งยืนโดยเร็วที่สุดครับ ก็สุดท้ายนี้ครับผมสสวรภพและสสสันนิวานะครับ ก็ขอขอบคุณและก็ขอจบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนท่านใดมีคำถามก็ยินดีครับ
ในส่วนของร่างพรบ climate change เนี่ยคือร่างของพรรคประชาชนก็ยื่นไปแล้วแต่ติดตรงที่นายกเซ็น
ถูกต้องครับ ร่างพรบ Climate Change ของพรรคก้าวไกลในสมัยนั้นเนี่ยเรายื่นไปตั้งแต่ธันวาปีที่แล้วนะครับ เป็นร่างการเงินนะครับ แน่นอนเพราะว่ามันก็เกี่ยวข้องกับภาษีคาร์บอนนะครับ แล้วก็ลงส่วนของกองทุนเป็นร่างการเงินเนี่ยชัดเจนมาก แล้วก็อยู่บนโต๊ะนายกนะครับ ซึ่งนายกตั้งแต่นายกเศรษฐาเนี่ยยังไม่ได้มีการรับรองนะครับ ก็หวังว่าเมื่อเปลี่ยนเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นนายกแพทองธารแล้ว ก็หวังว่าจะมีการพิจารณาลงนามแล้วก็เสนอเข้าสู่สภาโดยเร็วนะครับ และถ้ามีร่างครม.เสนอเข้ามาได้ ทางพรรคเราก็ยินดี แล้วก็ยินดีสนับสนุนเพื่อผลักดันให้ร่างกฎหมายตัวนี้ออกมาเกิดขึ้นโดยเร็วครับ
เท่าเท่าที่ได้มีการพูดคุยกับทางสสฝั่งรัฐบาลว่าเขามีการฟอร์มทีมร่างของตัวนี้เพื่อที่จะเสนอไปประกบด้วยไหมคะของรัฐบาลมีไหมคะ
โอเค
อนุญาตนะคะ คือต้องเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วนอกจากร่างของพรรคประชาชนเองก็มีร่างของพรรคอื่นๆด้วยนะคะ แรกสุดเลยคือร่างของทางครม.คณะรัฐมนตรี ร่างพรรคประชาชน ร่างของพรรคพลังประชารัฐ แล้วก็ จริงๆแล้วมีร่างของภาคประชาสังคมที่เคยยื่นเข้ามาด้วย แต่พอดีติดขัดปัญหาเรื่องการล่ารายชื่อให้ได้ครบ หนึ่งหมื่น รายชื่อ ทางภาคประชาสังคมก็เลยถอนร่างนั้นออกไปนะคะ คือเท่าที่ทราบตอนนี้ก็เลยเหลือสามร่าง แต่กว่าที่ทั้งสามร่างจะเข้าสภายังไม่แน่ใจว่าจะมีร่างของพรรคไหนจะยื่นเข้ามาประกบอีกอะค่ะ
ในส่วนของจุดเด่นของร่างของพรรคก้าวไกลที่ยื่นตอนนั้นนะคะเป็นเป็นอะไรบ้างนะคะที่อยากจะให้ผลักดันเข้าสู่สภา
คือร่างของพรรคณก้าวไกลนะตอนนั้นน่ะจริงๆแล้วเราอยากเน้นในเรื่องของการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศให้ภาครัฐเห็นความสำคัญของเรื่องการปรับตัวมากกว่าการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ แล้วก็ นำหมวดเกี่ยวกับการปรับตัวเนี่ยขึ้นไว้เป็นอันดับแรกๆ แล้วก็ให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบาง ไม่ว่าเป็นผู้สูงอายุเด็กสตรี แล้วก็กลุ่มเกษตรกร กลุ่มผู้พิการทั้งหลายนะคะ รวมถึงเน้นในเรื่องของสิทธิมนุษยชน แล้วก็ ให้นำหลักการของทางองค์การสหประชาชาตินะคะ เข้ามาผนวกรวมในด้านกฎหมายด้วย ว่าเวลาภาครัฐเนี่ยจะเข้าไปทำโครงการ อย่างเช่นโครงการคาร์บอนเครดิต หรือโครงการพัฒนาใดๆเนี่ย จะต้องแจ้งให้ชุมชนในพื้นที่ทราบก่อน ซึ่งเป็นการ ให้ความสำคัญกับเรื่องของสิทธิมนุษยชน นอกจากนั้นนะคะ ที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ามันจะมีข่าวเกี่ยวกับ เรื่องของการฟอกเขียวในการใช้โครงการคาร์บอนเครดิตต่างๆ ร่างของเราก็พยายามปิดช่องโหว่นั้น โดยที่โครงการคาร์บอนเครดิตที่จะนำเข้ามาใช้เนี่ยจะต้องเป็นโครงการคาร์บอนเครดิตที่มีหลักการที่ดี อย่างเช่นจะต้องตรวจสอบได้ จะต้องมีการลดหรือว่าดูดซับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพิ่มเติมจากที่เป็นอยู่ แล้วก็ไม่ไปปล่อยจากที่อื่นๆใดๆเนี่ยค่ะ เราก็จะระบุรายละเอียดหลักเกณฑ์ของโครงการคาร์บอน คาร์บอนเครดิตที่ดีไว้ นอกจากนั้นสุดท้ายเนี่ยในเรื่องของบทกำหนดโทษ เราก็มีบทกำหนดโทษตั้งแต่ผู้ประกอบการที่กระทำผิดหรือว่าบิดเบือนข้อมูล รวมถึงเจ้าหน้าที่รัฐที่ร่วมรู้เห็นเป็นใจ รวมถึงทางบริษัททั้งหลายที่อาจจะนำเรื่องโครงการคาร์บอนเครดิตไปแอบอ้าง แล้วก็หลอกลวงผู้บริโภคอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ เราก็มีบทลงโทษเกี่ยวกับกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหลายตลอดทั้ง ในระบบของเรื่องของตลาดคาร์บอนด้วยค่ะ
ค่ะสุดท้ายค่ะถ้าเกิดว่าร่างกฎหมายในส่วนที่มีการผลักดันไปมันไม่สามารถประกาศใช้ได้ทันเราจะมีแนวทางหรือว่า ในส่วนใดที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงบ้างอะค่ะ
ได้ได้ทันนี่หมายถึงทันภายใน
ทันทันที่ ปียี่สิบห้าใช่ไหมคะสองพันยี่สิบห้าเพราะเขาถ้ามันไม่ได้มีกฎหมายฉบับนี้เข้ามาในสภาในสมัยหน้าค่ะ จะมีแนวทางยังไงบ้างอะคะ
ก็คือณตอนนี้นะคะภาคประชาชนเราก็พยายามเรียกร้องให้รัฐบาลเห็นถึงความสำคัญตรงนี้เนาะอย่างอย่างที่สสวรภพได้นำเสนอไปว่ามันจะมีมาตรการกีดกันทางการค้าระหว่างประเทศขึ้นมาซึ่งมีความจำเป็นที่ประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีโครงสร้างทางกฎหมายที่แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ก่อนเพื่อที่จะรองรับผลกระทบหรือว่ามาตรการทางการค้าของแต่ละประเทศทั้งหลายที่จะตามเข้ามาค่ะคือตอนนี้จะมีของทางสหภาพยุโรปและในอนาคตก็จะมีของสหรัฐอเมริกาของประเทศออสเตรเลียซึ่งเป็นแล้วก็อีกหลายๆประเทศตามขึ้นมาซึ่งแต่ละประเทศก็เป็นคู่ค้าที่สำคัญของประเทศไทยดังนั้นหากรัฐบาลเนี่ยเห็นความสำคัญแล้วก็ความจำเป็นของร่างกฎหมายนี้จริงๆอ่ะจะต้องรีบที่จะผลักดันให้ร่างกฎหมายนี้เกิดขึ้นค่ะ